สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ครับ เช้านี้ก่อนไปทำงานก็ออกกำลังกายเสร็จร้อยเรียบร้อยครับแล้วก็มา จะมาย้ายต้นเล็บคุดต้นพริก แล้วก็ต้นมะเขืออะไรต่างๆนะเอามาลงมาปลูกที่ดิน ที่ในดินตรงนี้ที่ตรงแปลงตรงนี้ เพราะว่าได้ทำโรงเก็บปุ๋ยอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เอากระเบื้องรอนมา ตัดเอามา ฝังไปในดินทำเป็นแปลงกั้นดินไม่ให้มัน พังไปทางนู้นก็มาทำเป็นแปลงเล็กๆตรงทางเข้านี่แหละทางเข้านี่แหละครับ ผมก็จะย้ายพวกพริกพวก เล็บคุดอะไรมาลงตรงนี้เพราะว่า พริกอะไรต่างๆมะเขือนะปลูกในกระถางมันเยอะก็จะเอามาลงดินมั่ง นะเพื่อจะให้มันเจริญเติบโตเต็มที่ นะครับเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีทำกัน ว่าวิธีย้าย พริกพวกไม้กระถางต่างๆเอาลงดินเนี่ย เขามีวิธีการอย่างไรครับมาชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับการย้ายเนี่ย เราก็จะต้องขุดหลุมก่อนนะครับขุดหลุม ให้พอประมาณ เมื่อขุดหลุมเสร็จเราก็ เอาพวกปุ๋ยหมักนะครับเราไม่ยังไม่เอาลงไปในก้นหลุมแล้วก็เอาเราจะเอามา เอาวางไว้ โรยๆไปที่ดินเรานี่แหละครับเดี๋ยวเราจะกลบลงไป นะดินที่เราขุดขึ้นมานะวางด้านข้างๆนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วบางส่วนก็ลงไปนิดหน่อย นะครับ เมื่อเราเตรียมการเรียบร้อยแบบนี้ นะครับเราก็ย้ายต้นกล้า นะ ย้ายต้นกล้านี่ผมจะไปต้นกล้าเล็บคุด ต้นเล็บคุดนะครับ เราก็หามุมหาเลมดีๆนะครับ ย้ายเสร็จแล้วเราก็ เสร็จแล้วเราก็เอาดินลง นะครับดินลง ดินผสมกับปุ๋ยนะครับท่านผู้ชม แต่ที่เขาโรยๆไว้เมื่อกี้ ดินผสมกับปุ๋ยแล้วเอาลงไป แบบนี้นะครับ อาอาจจะเหยียบนิดหน่อยเพราะว่าให้มัน ต้นมันยึดรากมันยึดมันแน่นนิดนึง นะ แบบนี้ แบบนี้ก็เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วย้ายต้นกล้าถ้า อย่างพวกพริกมะเขือเนี่ยบางทีไม่ต้องตัดใบทิ้งนิดนึง นะเพื่อว่าป้องกันการคายน้ำ แต่ว่า ไอ้เล็บคุดนี่มัน มันคงทนแข็งแรง นะครับเราไม่ต้องไปตัดทิ้งนะครับ อันนี้ต้นเล็บคุดนะครับปลูกไปต้นแรก ต่อไปก็จะปลูกพวกย้ายพริก นะครับพริกตัวนี้ ผมจะย้ายพริกชี้ฟ้าตัวนี้ครับ ในกระถางปูนเนี่ยมันหนักครับผู้ชม หนักมากนะจะย้ายลงดินนะครับมันหนักมาก ก็จะย้ายลงตรงนี้นะครับ ก็เช่นเคยครับเราก็เอา ปุ๋ยหมักเนาะ ปุ๋ยหมัก เอามา ใส่ไว้ด้านข้างผสมกับดินไว้อย่างนี้ก่อน นะครับผสมกับดินไว้แบบนี้ เพราะเดี๋ยวเรา หลังจากที่เราปลูกเราก็กรวยดินทั้งปุ๋ยหมักเนี่ยลงไป ใส่หลุมปลูกนะครับท่านผู้ชม นะครับเรามาใส่แบบนี้ อ่าเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆดึงมันขึ้นมา อ่าดึงรากได้รากอะไรมันขึ้นมาแบบนี้มันก็สมบูรณ์ มันก็จะไม่ตาย เราก็ดูทรงมันด้วยเราจะ ไว้ทางไหนไม่เกะกะเรา เกะกะทางเข้าทางออก อ่าเมื่อเราได้แบบนี้แล้ว นี่แหละครับกบลงไปเลย ทั้งดินทั้งปุ๋ยของเรากบลงมาครับ กบลงมาแบบนี้ นะครับ อ่าของผมก็ จะเหยียบนิดนึงเพื่อให้มันแน่น เพื่อมันจะได้ทรงตัวอยู่ได้ง่าย เดี๋ยววันหน้าเราก็เอามา ปุ๋ยอะไรมาเติมตรงนี้อีกปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรมาเติม ด้านบน ด้านบนดินนี่อีกนะครับ ง่ายๆไหมครับท่านผู้ชมไม่ยุ่งยากเลยเนาะ ไม่ยุ่งยากเลยครับ สองหลุมนี้ก็จะเป็น พริกขี้หนูครับพริกขี้หนู พริกขี้หนูเนี่ยมันขุดมาแล้วไม่ค่อยได้รากก็ ต้องตัดใบทิ้ง นะครับตัดใบทิ้งเพื่อป้องกันการคลายน้ำนะครับ ดึงมาแล้วมันรากมันไม่ค่อยได้มาเยอะ นะครับก็จะต้องตัด ใบกิ่งอะไรมันทิ้งนิดนึง เราเอามาปลูกเอามาบูรณาการมันใหม่ นะครับ มันอยู่ในกระถางบางทีมันก็ตันครับท่านผู้ชม มันตันเหมือนกันเพราะว่า กระถางมัน รากมันเยอะไปเยอะไปเยอะไปมันก็ตัน อ่าเตรียมเสร็จเรียบร้อยนี่ก็เป็น พริกขี้หนูอีกเช่นเคยนะครับ ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่อยๆดึง นะครับแล้วก็ลง ปุ๋ยหมักมันเหลือเราก็เอา โรยโรยไว้ได้ครับเพื่อบำรุงดินไว้แถวนี้แหละ นะเนินโรยไว้ นะครับ นี่กระถางตัวนี้หนักมากเอ้ย นี่ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูครับนี่ ที่ผมย้ายพวกพริกพวก อะไรต่างๆมาปลูกลงดินตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นพริกขี้ฟ้าย้ายมาได้ สองวันยังไม่เหี่ยวครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็ไม่เหี่ยวสองวันแล้วครับ อันนี้เป็นมะเขือเจ้าพระยา ผมย้ายมาจากกระถาง ถังปูนนะครับสามต้นนะย้ายมาลงตรงนี้ ปลูกที่ถัง ถังสีไม่ถังปูนถังสีมาหลายมานานมานานพอสมควรละ ก็ ตัดใบมันครับตัดใบมันก็แตกใบใหม่นะตัดกิ่งตัดใบตัดอะไรมันออก แต่งกิ่งใหม่ครับเอามาลงนี่ก็ตัดกิ่งใหม่ แต่งกิ่งใหม่ แล้วก็มาลงนะครับท่านผู้ชมมีหลักมีอะไรก็เอาปัก มัดยึดให้มันแน่นนิดหนึ่งนะไม่ให้มัน โอนเอ็นไปมานะก็มันจะติดง่ายนะครับ อ่านี่ก็ พาท่านผู้ชมมา ดูวิธีทำเนาะ วิธีทำวิธีปลูก การย้าย